มาอยู่กับทุ่งนาครับ ทุ่งนาแดนนี้ ไม่มีกระเบ็ด <laughs> ใส่เบ็ดคือเก่าครับ โอ้หลุดปาก ผมใส่เบ็ดไว้เมื่อคืน แต่ผลงานเมื่อคืนได้เยอะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้ก็มากู้เบ็ดยามเช้า บรรยากาศสดชื่น เสมอ เอ๊ะ เมื่อคืนนี่ปลดเกือบไม่ทันนะครับโดนโหย ปลาเยอะมากครับ แต่ตอนเช้าทำไมเงียบจัง เช้าทำไมเงียบจัง เนี่ยหลุดครับ เห็นไหม ส่วนมากมีแต่หลุด ปลาตามคลองเนี่ยยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ เนี่ยหลุด นะ ชอบหลุดนะ เอ้าเมื่อคืนผมใส่ตรงไหน นี่ ปลาในคลองนี่เยอะมากเลย ไปใส่วันหลังครับ ตัวนี้ โอ้โห รู้เรื่อง ไป ฝั่งโน้นผมเก็บมาแล้วนะครับผมถ่ายคลิปสั้นครับ อันนี้ผมถ่ายคลิปยาวครับ ให้พี่น้องได้ดูนะ บรรยากาศตามทุ่งนา มันสุดยอดเหลือเกิน กางเกงก็ จะตกนะครับ ให้ดูนะ ปลาในทุ่งนา คลอง ขึ้นดึมดึมนะ โอ้ อู้ โอ้ เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย นี่ครับ โอ้โห โอ้โห ยอด ไปดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ เอาแต่หัวไปเลยครับ ผมใส่เขียดนะ เหยื่อเขียด ใส่เบ็ด20หลังครับ ไปดูผลงานอยู่บ้านด้วยครับ จอดนี้นะครับรถโอ้โหไม่ได้ขับหลายวันเลย ดูผลงาน สุดจ่อยสุดจ่อย เบ็ดหัก ยอดครับ เป็นไดอะ
คือตัวใหญ่แค่
เบอร์ตัวใหญ่แท้วะสัน หลุดตั้งหลายตัว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เมื่อคืน ตาย
ทำไมไม่ได้
นี่ตัวใหญ่ที่อันนั้นน่ะตาย
ทำต้ม
ต้มแต่เช้านะต้มตอนเย็น
อันนี้หลุดแล้ว
กดเลย จะเดินดูตลอดเลยนะ
ไอ้นั่นมุดกอ ข้าวไปหา คิดว่าอยู่ไม่พันจน หลุด
กดไม่ได้
ปลดเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวพาไปดูปลานะ ต้มกะทิ ดูมีแต่ไซส์นี้นะครับ
ใส่ครึ่งโล
สวยงาม ตัวนี้เมื่อคืนตายเฉยนี่ครับ ตัวใหญ่ได้ก่อนเข้าเลยตัวนี้
ไม่ตัวได้ที่นาตัวนั้นไง
ตัวนี้ที่สับหัวตาย
อันจับหัวไม่ ตั้งหลาย2-3 ตัวนี่
ผลงานครับก็ประมาณนี้ครับ เมื่อคืนผมดูไม่ได้นานนะดูแป๊บเดียว ดูประมาณ 2 ทุ่มครับ2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าแล้วมานอน ก็ ถ้าได้เขียดอะไรนะเขียดแหละ มันจะได้แต่ปลาช่อนเลยนะ ปลาดุกไม่ได้หรอก เขียดเหมือนกับคัดสรรเลยแหละ คัดเอาแต่ปลาช่อน คิดได้ไหมครับ เมื่อวานขี่มาตัวนี้หลุด <sighs> ได้อยู่ครับแน่นอยู่ ขี่สบายนะครับซ่อมเสร็จไปนี่ แต่ไม่รู้ว่าประหยัดน้ำมันหรือไม่ประหยัดนะ ซ่อมหลายรอบแล้ว อันนี้ก็จะไปเจาะบาดาลนะครับบ้านตะมาดปวง โห กินจะนับเลย กินน้ำมันจน แบบใดวะเนี่ย ยิ่งทำยิ่งกิน
เก่งอะไรไปอย่างนั้น เอาสายละ
เก่งเด็กแนวเนาะ เติมเมื่อวาน ลิตรหนึ่ง เกือบหมดแล้วนี่ ขี่มา ลิตรหนึ่งก็60 บาท วันละ60 บาท ไปถึงหรือเปล่าไม่รู้
กินน้ำมันอะไร รถคันนี้เติมกี่สิบบาท
28 กิโลนะแถว เนี่ยไปกลับอ่ะ เอ็งว่าใกล้ๆบ่ เอ็งขี่แค่ตรงนี้ตรงนี้มันก็ประหยัดแล้วเนาะ ได้หลายรอบเหมือนกันถ้าพี่ขี่ตรงนี้ ครับสำหรับที่นี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับ